สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้ จะนำทุกท่านมารับฟัง ธรรมะมหัศจรรย์ตามรอยธรรมสมเด็จโต สถานปฏิบัติธรรมพรหมรังสี ในหัวข้อ อย่าทิ้งองค์ภาวนา มันจะช่วยชีวิตโยมได้ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ ต่อไปจะมีคนตายมากกว่านี้ ดังนั้นแล้ว โยมจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจกันไว้ อย่างที่ฉันบอกปัจจัยสี่นี่เราควรพึงมี ก็ขอให้โยมจงอยู่รอดปลอดภัยให้ได้ เข้าใจไหมจ๊ะ ให้จำเอาไว้ว่า เราจะอยู่ที่ไหน ถ้ามันถึงคราวตาย แล้วมันไม่พ้นตาย เข้าใจไหมจ๊ะ แต่ทุกครั้งเมื่อโยมนั้นเจอสภาวะอะไรที่เกิดขึ้น ไม่ว่าสภาวะธรรมอะไรเกิดขึ้น จะมีความทุกข์ร้อนกาย ทุกข์ร้อนใจอะไรก็ตาม ให้ระลึกถึงบุญทาน ศีล ภาวนาให้มาก เพราะเมื่อเราเจ็บไข้ได้ป่วยแล้ว การจะมาเจริญทำคุณงามความดี มันลำบากไปหมด มันไม่เหมือนเราเป็นปกติในร่างกาย เข้าใจไหมจ๊ะ ถ้าเป็นอย่างนั้นในร่างกายที่เป็นปกติ เรายังสวดมนต์ เรายังกินข้าว นอนหลับได้ มีเรี่ยวแรง ควรเอากำลังเหล่านั้น มาประหัตประหารกิเลส ฝึกปรือวิชาอย่างนี้ให้มาก พอเวลาโยมเจ็บไข้ได้ป่วยแล้ว มันจะเจริญบุญ เจริญกุศล มันจะทำลำบากไปหมด เข้าใจไหมจ๊ะ ฉันถึงบอกว่า วันไหนเรามีกำลังดีๆ ให้เราตั้งใจให้มาก เพราะว่าใจเรานี้ ไม่สามารถทรงให้เป็นปกติได้ตลอดเวลา วันไหนกำลังใจเราดี กุศลเราเกิด บารมีเราเกิด บุญเก่ามาหนุน ทำให้มันเผื่อไว้ ทำให้มันมากๆ คือละอารมณ์ให้มากๆ เมื่อเราละมากๆแล้วของอารมณ์นั้น ตัวปัญญา ตัวธรรม เมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว ในขณะที่จิตเราหดหู่ เศร้าหมอง มันจะคอยหนุนนำเอาธรรมนั้นมาเป็นเครื่องอยู่ได้ เห็นไหมจ๊ะ นี่คือสรณะที่แท้จริง จะไม่มีใครมาเป็นที่พึ่งที่พาให้เราได้ในยามคับขันในยามทุกข์ เพราะว่าใครก็ทุกข์ทั้งนั้น ใครก็มีกรรมเป็นของของตน ใครจะไปแบกภาระกรรมของคนอื่นมา ถ้ากรรมเรานั้นยังไม่สามารถกำจัดได้ ยังควบคุมไม่ได้ สิ่งสำคัญที่ฉันจะเตือนโยม ให้โยมอย่าได้ทิ้งองค์ภาวนา ก่อนจะนอนให้ภาวนา จนกว่าจิตเรานั้นสงบ แล้วอธิษฐานแผ่บุญ ระลึกถึงพระนิพพานเป็นที่หมายก็ดี จิตเราให้ถึงความสงบก็ดีอย่างนี้ เมื่อจิตเราไม่มีความสะดุ้งผวา ไม่มีความกลัวใดๆแล้ว เรียกว่าจิตเป็นปกติ อย่างนี้เรามีที่พึ่งเป็นสรณะแล้ว ให้มีภาวนาไว้ ตัวภาวนานี้มันเป็นตัวเรียกสตินะ พอเรามีสติแล้ว อะไรที่จะเกิดล่วงหน้า มันจะมีลางบอกเหตุก่อน ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้ คือโรคภัยไข้เจ็บ หรือโรคระบาดทั้งหลาย มันเป็นธรรมดา มันไม่ผิดแปลกไป ที่ผิดแปลกไป เพราะว่าโยมยังไม่ได้เจอ จึงบอกให้โยมแผ่เมตตา อย่างที่ฉันบอก พรหมโลก เทวโลก มนุษย์โลก นรกโลก มารโลก ทุกรูปทุกนาม ขอให้ทุกรูปทุกนาม จงอย่าได้อาฆาตพยาบาท เบียดเบียน ซึ่งกันและกันเลย ขอให้ทุกรูปทุกนาม จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย พิบัติทั้งหลายเถิด ว่าด้วยพุทธังอโหสิ ธัมมังอโหสิ สังฆังอโหสิ กรรมใดๆ ขอให้ยุติด้วย พระสัมมาสัมพุทโธ พุทธังอนันตัง ธัมมังจักกวาลัง สังฆังนิพพานังปัจจโยโหตุ แผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ ดวงจิตวิญญาณ บุคคล เพื่อนร่วมโลกที่เกิดแก่เจ็บตาย ที่เขาได้พลัดพรากล้มหายตายจากไปแล้ว ให้พิจารณาว่าสักวันหนึ่งมันจะมาถึงเรา เรารู้อยู่แล้วว่าโรคภัยไข้เจ็บนั้นมันกำลังมา เราป้องกันได้ด้วยเราสร้างบุญกุศลป้องกัน ด้วยการเจริญแผ่เมตตาอโหสิกรรม อภัยทาน การละอารมณ์ในขันธ์ห้านี้แล อารมณ์ทั้งหลายเป็นบ่อเกิดแห่งสัพพวิญญาณร้าย ถ้าเราละอารมณ์จนอารมณ์เหล่านั้นเป็นปกติได้ เขาเรียกว่าศีลก็บังเกิด ไอ้ตัวศีลนี่แล เขาเรียกว่าเขตพัทธสีมา หรือเรียกว่าเป็นกำแพง เข้าใจไหมจ๊ะ ถ้าโยมเข้าถึงตรงนี้ได้ โยมจะไม่มีความกลัวตาย เขาเรียกว่าบุคคลที่เข้าถึงกระแสพระโสดาบัน หรือเรียกว่ากระแสพระนิพพานชั้นต้น จะไม่มีความกลัวตาย พร้อมที่จะตาย เพราะเราเกิดมาเพื่อจะตายอยู่แล้ว ไม่ได้เกิดมาเพื่ออยู่ แต่เราไม่ได้อยู่เพื่อรอวันตาย แต่ก่อนที่เราจะตายนั้น เราทำอะไรเป็นประโยชน์บ้างหรือยัง ให้กับจิตวิญญาณ ตอบแทน แก้ไข สร้างบุญกุศลบารมีมากพอหรือยัง เมื่อเราตายไปแล้ว บุญกุศลจะได้รองรับเรา เรามีที่อยู่ที่หมายหรือยัง มีอะไรรองรับหรือยัง ถ้ามีอะไรรองรับ เราจะไม่มีความสะดุ้งผวา เมื่อเราระลึกถึงความตาย แต่ทุกครั้งที่เราระลึกถึงความตาย จะทำให้เรามีสติตั้งมั่นมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เป็นมรณานุสติ มันคือกรรมฐานกองหนึ่ง แล้วมันก็เป็นกรรมฐานของพระอรหันต์เจ้า เข้าใจไหมจ๊ะ ให้ระลึกถึงบ่อยๆ เราจะได้ไม่ประมาทไม่หลง เมื่อระลึกถึงความตายอย่างจริงใจแล้ว น้อมรับได้ว่าสักวันหนึ่งเราจะตาย แล้วไอ้โลภ โกรธ หลง ความอยากก็ดี มันจะลดลงของมันเอง แสดงว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น มันยังไม่ได้ตายกันเยอะ เดี๋ยวจะตายเยอะมากกว่านี้ เพราะมันไม่ได้เกิดจากโรคระบาดอย่างเดียว มันจะมาพร้อมกับทุกสิ่งทุกอย่างเลย เช่นไฟสงคราม แล้วก็อุทกภัย วาตภัย มันจะเกิดขึ้น เพราะว่า ดิน น้ำ ไฟ ลม โลกธาตุนั้น มันเกิดวิปริต เข้าใจไหมจ๊ะ ฉันถึงบอกให้โยมนั้น ปรับสมดุลแห่งธาตุให้ได้ ก็คือการภาวนาจิต ให้จิตเป็นปกติ แล้วโยมจะอยู่รอดปลอดภัย ในยุคนี้มันยิ่งลำบากในการสร้างกุศลบารมี จะไปวัดไปวาก็ลำบาก ขนาดเจ้าอาวาสก็ยังไม่ปลอดภัยเลยใช่ไหม เพราะความตายนี้ไม่ได้เลือกหน้าอินหน้าพรหม มีสิ่งเดียวที่จะรักษากายสังขารและชีวิตเราอยู่ได้ แต่ไม่ได้คงกระพัน นั่นก็คือ บุญกุศล ทาน ศีล ภาวนา ในพระกรรมฐานนี่แล เข้าใจไหมจ๊ะ อันว่าโรคภัยไข้เจ็บ มันเป็นของธรรมดา ที่จะต้องเจ็บต้องป่วยกัน ถึงแม้ว่าเราจะรักษาให้ร่างกายกลับมาเป็นปกติแล้ว ไอ้โรคว่าที่ป่วยนั้นก็ไม่ใช่ว่ามันจะหายไป เมื่อร่างกายเราก็ดี ผิดปกติอีกในธาตุขันธ์ ไอ้โรคที่มันเคยเป็น มันก็กลับมาอีก ที่เราจะทำได้นั่นก็คือ บรรเทาหรือว่าพยุงให้ร่างกายนั้นพอใช้ประโยชน์ได้ เขาจึงให้พิจารณาให้มาก เวลาร่างกายสังขารนั้นเจ็บป่วย ป่วยไข้ขึ้นมา ไม่สบายขึ้นมา เราก็จะเห็นความสำคัญของสังขาร ว่าสังขารนี้เมื่อยามเจ็บป่วยแล้ว เราต้องดูแลรักษา เพราะสังขารก็มีคุณและโทษเช่นเดียวกัน ดังนั้นเมื่อเราปรับสมดุลธาตุ ปรับอารมณ์ใจให้มันดีเสียก่อน ยอมรับความเป็นจริงว่าสังขารทั้งหลายนี้ มันมีความเสื่อม มีความเจ็บ มีความป่วยไข้เป็นธรรมดาแล้ว ทีนี้เมื่อเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดาแล้ว ก็ต้องดูว่ามันพอที่จะรักษาบรรเทาได้หรือเปล่า ถ้ามันพอรักษาบรรเทาได้ ไม่จนเกินวิสัยของโรคกรรมทั้งหลาย ร่างกายสังขารในธาตุ มันก็กลับมาเป็นปกติได้ แม้ว่าร่างกายสังขารของเราจะเจ็บป่วยไข้ อันที่สำคัญก็คือ ขอให้ใจเรานั้นเป็นปกติ อย่าได้ไปวิตกกังวล ว่ามันจะเป็นโรคนั้นโรคนี้เข้ามาเกี่ยวข้อง เมื่อเราทำใจให้เป็นปกติแล้ว ไม่เอาจิตเข้าไปปรุงแต่ง โรคทั้งหลายหรืออาการทั้งหลาย มันก็ไม่แปรผันไปไหน คือมันไม่กลาย ในเมื่อเราไปคิดปรุงแต่ง มันก็จะทำให้เกิดความวิตก ความกังวล ความกลัว เมื่อจิตเรานั้นไม่ปกติเสียแล้ว มันก็นำพาพวกเชื้อโรค เชื้อร้ายเข้ามาได้ ดังนั้นอย่างที่บอกว่าอาการป่วยไข้เมื่อมันบรรเทาได้ ธาตุนั้นมันเป็นปกติของมันแล้ว ก็ไม่ใช่ว่าโรคภัยไข้เจ็บที่มันเคยเป็นนั้นมันจะหายไป แต่ว่ามันระงับลงไปแค่นั้นเอง อำนาจแห่งไฟโทสะ มันก็ยังมีกันอยู่ทุกคน แต่ใครเล่าที่จะเท่าทัน เมื่อเท่าทัน เมื่อเห็นรู้ เท่าทันในอารมณ์นั้น อารมณ์นั้นมันก็ดับ ก็เช่นเดียวกัน ถ้าจะให้มันตัดขาดเลยเสียทีเดียว มันก็เป็นไปไม่ได้ ก็ไม่ต่างอะไรกับโรคภัยไข้เจ็บ ดังนั้นเมื่อเรารักษาอารมณ์เหล่านี้ไม่ให้มันกำเริบ เมื่อมันไม่กำเริบ แล้วมันก็ไม่ให้โทษให้ภัยกับเรา คราใดที่เราพลั้งเผลอไปบ้างในอารมณ์นั้น ก็ให้เรากลับมาตั้งสติใหม่ เมื่อเรานั้นได้สำนึกแล้ว ก็เพ่งโทษในกรรมที่เราได้ล่วงลงไปแล้ว ก็อยากให้โยมได้พิจารณาได้เห็นความเป็นจริง อำนาจของความโลภ ความโกรธ ความหลงเหล่านี้ มันก็เป็นเชื้อร้ายอย่างหนึ่ง ดังนั้นเมื่อเรารู้เท่าทันมันนั่นแล มันก็ระงับลงไป ถามว่าความโลภ ความโกรธ ความหลง มันจะหมดไปจากใจเราหรือเปล่าจ๊ะ มันก็ไม่ได้หมดไป แม้แต่พระอริยเจ้าแล้ว ท่านมีสติมาก มีกำลังแห่งจิต รู้เท่าทัน เมื่อรู้เท่าทันได้ มันก็วางได้ ดับได้ ก็เช่นเดียวกัน ไม่ใช่ว่าพระอริยเจ้า พระอริยสงฆ์ พระอรหันต์ทั้งหลายจะไม่เจ็บป่วย อันชื่อว่ากายสังขารนั้นมีความเจ็บป่วยเจ็บไข้เป็นของธรรมดา แต่เมื่อมันเกิดขึ้นกับบุคคลใดแล้ว เราจะวางใจมันอย่างไร เมื่อเราวางใจได้นั้นแล เห็นความเป็นจริงของทุกขังอนิจจังอนัตตา ว่าร่างกายมันก็เป็นทุกข์ มันก็ไม่เที่ยง มันก็เป็นอนัตตา คือแปรปรวน ไม่สามารถกำหนดยึดถือมันได้ เมื่อเราวางธาตุขันธ์ได้ มันก็ช่วยบรรเทา รักษาตามอาการของมันไป เมื่อมันรักษาตามอาการได้นั่นแล เดี๋ยวไม่นานมันก็จะเป็นปกติของมันเอง อย่าได้ไปวิตกกังวล ร่างกายเมื่อมันไม่ค่อยสบายเจ็บป่วย มันต้องการเวลาพักผ่อน เพราะเวลาพักผ่อนนี้ มันต้องการซ่อมแซม เสมือนสภาพว่าจิตใจของมนุษย์นั่นแล เวลานั้นจะเป็นผู้เยียวยาที่ดีที่สุดก็เช่นเดียวกัน เมื่อเรามีเวลาแล้ว เราไม่ได้สละละอารมณ์ในอกุศลจิตเลย เมื่อมันก่อตัวมากๆเข้า มันก็มีกำลังมาก มันก็ให้ผลเป็นวิบากกรรมเช่นเดียวกัน ไม่ใช่ว่ากรรมเล็กกรรมน้อยนั้น เราจะมองข้ามมันไปว่าไม่ให้ผล เมื่อเราทำอยู่บ่อยๆแล้วไซ มันก็มีกำลังได้ ไม่นานมันก็ให้ผลเช่นเดียวกัน เมื่อคราใดมันเป็นทุกข์ที่เกิดขึ้นแล้ว ก็ให้พิจารณาดูแลรักษาสังขาร เมื่อมันพอมีกำลังดีแล้ว หน้าที่ของเราก็คือสร้างกุศลบารมี อาศัยกายสังขารนี่แล ดิน น้ำ ไฟ ลม ที่มันแบกหามนี้เอาไปทำความดี เมื่อเราทำความดีบ่อยๆ เมื่อคราใดเราเจ็บป่วย เราก็อุทิศบุญกุศล แผ่เมตตาจิตให้เชื้อโรคเชื้อร้าย ที่มันเบียดเบียนเราอยู่ ให้เขาลดอาฆาตพยาบาท แผ่บุญกุศล อย่างนี้ก็เป็นประโยชน์ คนอื่นเขาเจ็บป่วย เรายังแผ่บุญกุศลให้เขาได้เลย แล้วเมื่อเราเจ็บป่วยเล่า การที่เราสวดมนต์ภาวนาเสร็จแล้ว ก็ตั้งจิตใจให้เป็นกุศล ให้ตั้งมั่น แล้วก็แผ่เมตตาจิตให้สรรพสัตว์ ดวงจิตวิญญาณทั้งหลาย ที่มันอยู่ในกายสังขาร ที่เราเคยเบียดเบียน อาฆาตพยาบาท มาตร้ายทั้งหลายนี้ จงยุติในกรรมทั้งหลาย จงอโหสิกรรม อย่าได้มีเวร มีพยาบาทต่อกัน ด้วยอำนาจผลบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าเจริญทาน ศีล ภาวนานี้ จงเป็นเหตุปัจจัย อุดหนุนค้ำชู ให้ดวงจิตวิญญาณทั้งหลาย ละอาฆาตพยาบาทมาตร้าย ให้เขาเข้าถึงกระแสพระรัตนตรัย เอาพระรัตนตรัยมาเป็นที่พึ่งที่พา ไปเกิดอยู่ในภพภูมิที่ดี ก็ว่าไปอย่างนั้น อย่าได้เบียดเบียน นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุขไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ